จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ12ราศีนะแล้วก็ ไม่มี วันเด่นๆนะแต่ว่ามีราศีสิงห์ ราศีเดียวนะที่เด่นออกมาแล้วนอกนั้นก็ดูได้หมดนะครบ12ราศีนะตรงนี้นะก็คือเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะนี่เป็น Page of Wands นะแล้วนี่ก็เป็น Queen Wands นะก็เขาน่าจะเด็กกว่าคุณอยู่นะตอนนี้นะช่วงนี้ก็เรียกว่า เขาอาจจะตัดสินใจจะทำอะไรฉับไวนะ อันนี้เป็นไพ่ที่เรียกว่ามาอย่างไวนะควบม้าแล้วก็ถือดาบมาเลยนะเหมือนเขาตัดสินใจที่จะ ทำบางสิ่งนะตอนนี้นะแต่ถ้า7เหรียญเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ไวนะถ้า7เหรียญคือ กำลังดูอยู่นะว่าไปต่อหรือว่ามันจะได้อะไรนะ ดูสิ่งที่ผ่านมานะ Judgment นะเป็นคนที่เคย มีเรื่องนะหรือว่ามีประเด็นจบไปแล้วก็ได้นะแต่มาขยายด้วย King of Cup นะ คือภายใต้นี้นะคือถ้าเกิดเคยมีปัญหาเป็นกรรมกันมาก่อนนะ มี King of Cup นี่คือยังรู้สึก เป็นระดับตัวพ่อเลยนะ King of Cup คือคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีลูกแล้วก็ได้นะหรือไม่ก็คือเขาน่าจะ ไม่ได้โสดนะนี่เป็นไพ่คนเจ้าชู้คลั่งรักนะก็ยังเรียกว่ายังภายใต้นี้นะถึงแม้ว่าจะ เคยจบกันไปแล้วแต่ว่าเขายังรู้สึกรักและชอบอยู่นะยังคิดที่จะไปต่อนะถ้ามี7เหรียญนะแล้วอันนี้เป็นไพ่คู่ด้วยนะ King เหรียญกับ Queen เหรียญนะแต่นั่งหันหลัง ให้กันนะคะ7ไม้นี่คือเหมือนมีการบล็อกปิดกั้นอุปสรรคหรือว่าขัดแย้งกันอยู่ข้างในนะ ก็ สิ่งที่เขาคิดนะฉับไวหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะมีการพูดจาเชือดเฉือนหรือว่า ทำอะไรที่ใจร้อนใส่คุณนะแล้วก็อาจจะเป็นไพ่หึงก็ได้นะก็เห็นคุณนิ่งเหลือเกินนะแต่เขาตอนนี้คือเหมือน เริ่มหงุดหงิดแล้วนะถ้าเป็น Knight of Swords นะถ้าไม่ใช่การตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนเขาก็จะทำอะไรรวดเร็วแล้วนี่ก็เป็นไพ่หึง หรือไพ่หงุดหงิดด้วยก็ได้นะเพราะว่าคุณนิ่งเหลือเกินนะตอนนี้คือ7ไม้แล้วนะก็ลึกๆแล้วก็อยากจะเคลียร์เหมือนกันนะคะอาจจะ มีการบล็อกกันนะคะต่างคนต่างบล็อก หักห้ามใจตัวเองก็ได้นะคะที่จะมา คุยนะก็มีอีโก้ด้วยก็ได้นะ3ไม้นะหันหลังกันไปแล้ว ก็ได้นะหรือว่ามี3ทางให้ต้องเลือกนะหรือมีบุคคลที่3 third party อาจจะเป็นเรื่องการงานมากกว่าถ้าเป็น3ไม้ Page of Cups แน่นอนนะเด็กของคุณแล้วก็ Page of Wands ด้วยนะคืออันนี้เป็นประเภทเดียวกันนะแต่ไม่ใช่ King Wand กับ Queen Wand นะแต่ว่า มีไพ่คู่ขึ้นนะ หันหลังให้กันนะอย่างที่บอกแต่ตรงนี้นะก็คือในความรู้สึกคุณคุณก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเอ็นดูเขานะแต่ระวังเอ็นเราขาด นะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันนี้ก็คือคุณยังรู้สึกเหมือนกับว่ายัง ยินดีนะที่ถ้าเขาจะนะรู้สึกตัวหรือว่ากลับเข้ามาขอโทษหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกอยากจะนะมีไมตรีหรือเป็นมิตรกับเขานะมีเป็นถ้วยน้ำนะแต่อยู่ที่เขานะถ้าเขาหันหลังแล้วก็ ยากนะแล้ววันนี้ก็เรียกว่าเป็นคนฉุนเฉียวหงุดหงิดใจร้อนด้วยนะก็เขาเริ่มหงุดหงิดนะที่คุณนิ่งใส่นะ สามดาบนี่ก็เรียกว่าชัดเจนนะสามดาบกับ Strength นะ ลึกๆเนี่ยน่าจะมีประเด็นกันอยู่นะเพราะว่า Strength เนี่ยเป็นไพ่คู่แตกต่างนะอายุเชื้อชาติศาสนาระยะทางอะไรพวกนี้นะ ก็ในลักษณะนี้นะเขา คุณนะน่าจะจิกหัวสิงโตอยู่เลยนะคือกุม ไว้เลยนะก็คุณอาจจะ กดขี่หรือว่า เรียกว่ายังไง นะเป็นแนวดุนะโหดนะก็ไม่ยอมกันนะแล้วก็ มีเรื่องที่เจ็บปวดใส่กันอยู่นะสามดาบนะถ้าดูรวมๆก็เหมือนกับว่า ยังมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะแล้วก็ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยนะก็เลยมีอุปสรรคนะแล้วก็7ไม้กับ3ไม้นะถ้ามาลบกันนะจะเหลือ4ไม้นะ4ไม้ก็จะเป็นเรื่องของมีความเป็นคู่อยู่นะคู่ทวินหรือคู่ที่ลงหลักปักฐานหรือเป็นคู่ที่อาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้นะแต่ตอนนี้ มีปัญหากันอยู่นะเพราะว่าดาบขึ้นอยู่นะแล้วก็จัดเมนต์คือเป็นกรรมนะก็เลยมาเจอกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วก็ได้นะ นี้7กับ3นะมาบวกกันที่10ไม้นะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้นะก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ หลายมุมเลยนะคือถึงเป็นไพ่คู่ก็หันหลังให้กันส่วนนี้ Strength นะมีความแตกต่างเป็นต่างชาตินะ King เหรียญก็เป็น คนที่นิ่งเกินไปนะ King ถ้วยนะไม่ได้ King เหรียญ อันนี้เป็น King ถ้วยนะ ดูผิดไปนิดนึง King ถ้วยนะก็เรียกว่าเหมือนกับว่ามัน มีความ ถึงแม้จะมีความเป็นคู่นะหรือแต่งงานหรือลงหลักปักฐานแล้วก็ตามนะแต่ก็เป็นอะไรที่หนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นะเพราะว่า7บวก3ได้10ไม้นั่นเองนะ ก็ถ้าจะเป็นลักษณะของไพ่คู่นะก็จะเป็น Queen Wand กับ Page of Wands นะแต่นี่เขาเด็กนะเด็กก็จะค่อนข้างใจร้อนหรืออยากจะ ทำบางอย่างนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีความ ขัดแย้งตึงๆกันอยู่นะด้วยคำพูดคำจาก็ได้นะเขาก็เลยหงุดหงิดแล้วคุณนิ่งเหลือเกินนะก็เลยเริ่ม ยั่วแล้วนะในคำสอนที่เป็นลักษณะของขี้หึงใจร้อนมีทะลุปากเสียเสียดสีหรือว่าเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเพราะคุณนิ่งเกินไปนั่นเองนะ ก็เป็นคู่แตกต่าง นะเป็นต่างชาติได้นะสามดาบก็อย่างที่บอกนะก็ ตอนนี้น่าจะ มีสามเศร้านะหรือว่ามีความเจ็บปวดทำ เรื่องใส่กันอยู่นะนั่นเองนะก็ ยังไงเขาก็เหมือนกับว่ายังรู้สึกอยู่นะแล้วก็คิดที่ยังจะไปต่อนะแต่ว่าก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเท่านั้นเองนะเพราะว่ามีดาบขึ้นนะแล้วก็มีการสู้กันนะงัดข้อกันนะ Strength นะเนี่ย ปวดหัวสิงโตไว้เลยนะคุณ นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้